สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอมี Toyota Fortuner เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ รุ่นนี้เป็นตัวขับ 4 นะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราชมคลิปรายละเอียดรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆ ไอซ์เอามาถ่ายให้ชมกันสวยๆก่อนนะ คันนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ LED นะคะ ด้านล่างแบบนี้นะคะ สวยๆเลยเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED bi-beam เลยค่ะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ ส่วนกระจังหน้าจะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำตัดด้วยวัสดุสีเงินและโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวงานสีรถนะคะคันนี้ใหม่และวิ้งมากเลยนะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใด ๆนะคะ เข้ามาแล้วก็ถ่ายโชว์กันก่อนนะคะ ล้อนะคะ เป็นล้ออลลอยนะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะ ขนาดขอบล้ออยู่ที่ R18 นะคะคันนี้โช้คด้านหน้าค่ะ ด้านข้างจะมีบันไดข้างมาให้นะคะ เป็นสีเงินนะคะ แล้วก็มือจับเป็นวัสดุโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะที่สำคัญเลย มีกล้องรอบคันด้วยค่ะ ภายในตัวรถนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะสีดำนะคะลำโพงนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสเปคเดิมโรงงานนะคะ ตัวเบาะยังใหม่ยังตึงยังแน่นแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญรุ่นนี้มีแอร์แบ็กให้7ลูกเลย ตัวเบาะนะคะ ด้านข้างก็ค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะ ตัวเบาะไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะคะ เราเพิ่งเอาเข้ามานะคะ ก็ได้สภาพสวยๆแบบนี้เลย มี Eco Mode Power Mode นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ แยกซ้ายขวานะคะ เกียร์ขับ 4 และที่สำคัญ รุ่นนี้มาพร้อมกล้องรอบคันให้เรียบร้อยนะคะ
หน้าจอรองรับกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ Android ได้นะคะ ในรุ่นนี้ค่ะ
มี multifunction บนพวงมาลัยนะคะ มี cruise control มาให้เรียบร้อย paddle shift เปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัย คันนี้ไมล์อยู่ที่ 154,000 เท่านั้นเองค่ะ ออปชันต่างๆ ปุ่ม push start นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือปุ่มวิวเนาะ ก็คือเขาจะไปดูกล้องรอบคันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ อันนี้ก็เป็นประตูเปิดปิดฝาท้ายนะคะ ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลยแผงประตูข้างนะคะ มีลำโพงแบบนี้มาให้ มีที่วางแก้วให้นะคะ นี่ให้ดูนะคะ ตัวรถนะคะ สวยๆวิ้งๆแบบนี้นะ สีเงิน สีขาวมุกนะคะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ สวยๆแบบนี้นะ ตัวเบาะนะคะ ยังใหม่ยังตึงยังแน่นอยู่เลยนะคะ นี่ สามารถใส่ ISOFIX car seat เด็กได้นะคะ มีที่พำนักแขนตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วได้นี่ ตรงนี้เลย ด้านหลังก็จะมีที่แขวนของตรงเบาะให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวอะแดปแยกตรงข้างหลังให้แบบนี้เลย นี่ค่ะ ห้องโดยสารนะคะ โดยรวมสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้สามารถปรับความเขาเรียกว่าปรับพัดลมแอร์ได้เลยนะคะ อันนี้รถที่เพิ่งเข้ามานะคะ สภาพคือใหม่มากสำหรับท่านไหนที่กำลังหารถนะคะ ไว้ใช้งานนะ กดโทรหาไอได้เลยค่ะ 087-716-5714 ออกรถก่อนสงกรานต์นะคะ จะได้รถดีๆ ไว้ใช้งานก็แนะนำเลยค่ะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะ มีไฟแล้วก็มีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เซ็นเซอร์หลังอีก 4 จุดนะคะ พอด้านหลังค่ะ ให้ดูนะคะ ท้ายเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลย สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถขับ 4 นะคะ จากแบรนด์ Toyota นะ ไอแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันได้เลยนะ เลขไมล์กำลังดี สภาพโดยรวมคือดูแลมาดี รถเป็นรถปลดระวางเข้าศูนย์ตลอดนะคะ มีการดูแลตลอดนะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถใช้งาน รถที่ดูแลตลอดไอแนะนำรุ่นนี้เลย ตัวนี้ก็อาจจะมีรอยตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แต่อันนี้ขัดสีน่าจะออกนะ ขัดสีก็ออกแล้วมันไม่เข้าถึงเนื้อนะคะ ก็มีแค่ร่องรอยตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งานทั่วไปนะคะ ส่วนร่องรอยอื่นๆแทบไม่มีเลยค่ะ คันนี้เรียกได้ว่าดูแลมาดีมากๆเลย นี่ค่ะ สนิมไม่มีขึ้นนะคะ รุ่นนี้ นี่ให้ดูนะคะ ดึงตะเข็บกันให้ดูไปเลยนะคะ ว่ารถเดิมๆประตูไม่เคยเปลี่ยนนะคะ เป็นยังไงนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ใครอยากได้ครอบครองไว้เป็นเจ้าของอย่าลืมนะคะ สามารถกดโทรหาได้เลย 087-716-5714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ประตูสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะ แนะนำเลยค่ะ นี่ อันนี้แกะยากนิดนึงนะคะ นี่เม็ดอาร์ตสวยๆ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันเพิ่มเติมนะคะ ห้องเครื่องค่ะรถที่เพิ่งเข้ามาเรายังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆนะ ให้ดูเลยค่ะ ถึงความสวยงามของตัวรถนะคะ นี่น็อตเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมสเปคโรงงานนะ ยังไม่ได้ขัดสีทำความสะอาดเลย ให้ดูเลยนะคะ เดิมแบบนี้นะคะ ให้ดูกันไปเลย เดี๋ยวพอเราขัดสีทำความสะอาดนะคะทำสปาห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ รับรองได้เลยว่ารถคันนี้ใหม่กริบมาก เพราะนี่ แค่ความเดิมของเขาก็กินขาดแล้วค่ะ แล้วเครื่องยนต์นะ ให้ฟังเสียง mark ต่างๆของโรงงานยังมีอยู่นะคะ ยังอยู่ครบนะ นี่ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะ ให้ดูเลยสภาพเพิ่งเข้ามานะคะหากท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดหน้าโปรไฟล์กดโทรหาไอได้เลยนะคะ หรือกดที่เบอร์ 087-716-5714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ